ไหว้มึงแล้ว หม่ำ จ๊กมกอยู่ไม่ได้ ประกาศขอแยกทางนักแสดงรุ่นน้อง ขอระบายความในใจ ลั่นกูไหว้มึงแล้ว หม่ำ จ๊กมกอยู่ไม่ไหว ประกาศขอแยกทางนักแสดงรุ่นน้องแจ๊คแฟนฉัน หม่ำ จ๊กมกขอระบายความในใจผ่านทางช่อง YouTube เอ็นดูวงคำเหลาว่า พรรคพวกพี่น้องเพื่อนฝูงรักทุกคน แต่วันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่รักนะ ยังรักเหมือนเดิม แต่อยากจะพูด อยากจะขอแยกทางกับนักแสดงรุ่นน้องคนหนึ่ง ชื่อมันคือไอ้แจ๊คแฟนฉัน ทางสนุกของพี่ดีมาก ทางกอล์ฟก็ผ่านฉลุย เหลือแต่จะเทิร์นโปรเท่านั้น แต่ทางฟุตบอล ไอ้แจ๊คแฟนฉันกูกับมึงขอแยกทางกันเถอะว่า พร้อมยกมือท่วมหัวไหว้ กูไม่เอาแล้ว กูขอไปอยู่ทีมอื่น แมนยูกูพอแล้ว กูขอแยกทางกับทีมมึง แมนยูหนึ่งศูนย์ ลีเวอร์เก้าศูนย์ ขอแยกทางแจ็คแฟนฉันไปอยู่ลิเวอร์พูลสักแป๊บ เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น เผื่อครอบครัวกูจะดีขึ้น แต่ถ้าอะไรเข้าที่เข้าทาง แล้วก็จะกลับมาอยู่แมนยูเหมือนเดิม ส่วนเรื่องผู้หญิงมึงก็จัดการของมึงไป เพราะมึงเป็นคนที่ติดผู้หญิงอยู่แล้ว มึงเป็นคนเปย์ผู้หญิงอยู่แล้ว มึงหมดเพราะผู้หญิงเชื่อกูเถอะ แต่กูจะหมดเพราะเรื่องไม่ใช่เรื่อง เพราะมึงพากูมาอยู่แมนยู กูไหว้มึงแล้ว แจ็คแฟนฉัน กูขอไปอยู่ลิเวอร์พูล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด